ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดินหน้าเจรจาคว้าตัวทางด้านของเอ็นคุนคูมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ครับ โดยล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ได้เดินหน้าเจรจากับเชลซีนะครับเพื่อคว้าตัวทางด้านของเอ็นคุนคูเนี่ยกองหน้าชาวฝรั่งเศสมาเสริมทัพนะครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับโดยปีศาจแดงนะครับต้องการเพิ่มความหลากหลายในเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่คว้าตัวทางด้านของคุนย่าได้เรียบร้อยนะครับและกำลังเดินเรื่องยื่นข้อเสนอซื้อไบอันเอมโบโมจากเบรนท์ฟอร์ดอีกคนครับ แม้เอ็นคุนคูนะครับจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับและได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเพียง 11 นัดในฤดูกาลแรกนะครับก็ต้องถอยลงไปนั่งสำรองนะครับเพราะว่าฟอร์มแรงของโคพาลเมอร์และนิโคลัสแจ็กสันนะครับแต่นะครับแมนยูไนเต็ดนะครับเชื่อว่าเขายังมีศักยภาพนะครับและอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับนะของแผนรูเบนอมูริมครับรายงานจากสื่อสเปนครับระบุว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับแต่เชลซีเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ขายในราคาถูกเนื่องจากเพิ่งซื้อมาจาก ไลป์ซิกนะครับนะเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยด้วยค่าตัวเนี่ยราวๆ52 ล้านปอนด์ครับอย่างไรก็ตามเชลซีเนี่ยพร้อมพิจารณาปล่อยตัวนะครับหากได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์แม้จะเป็นการขาดทุนถึง 17 ล้านนะครับแต่นะครับด้วยหลักการบัญชีเนี่ยนะครับและกฎควบคุมรายจ่ายนะครับก็ความเสียหายเนี่ยทางการเงินก็ไม่รุนแรงนักครับ แม้นะครับจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับในยุคของเอนโซมาเลสกานะครับแต่นะครับต้องบอกได้ว่าด้วยวัย 27 ปีนะครับบวกกับผลงานนะครับ ทำประตูเนี่ย 35 ประตูในฤดูกาล 2021-2022 นะครับสมัยค้าแข่งกับไลป์ซิกนะครับเอ็นคุนคูเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับและอาจจะกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมาลุ้นความสำเร็จได้อีกครั้งครับ ขณะนี้นะครับนะการเจรจาเนี่ยนะครับอยู่ในขั้นต้นนะครับก็และมีแนวโน้มเนี่ยนะครับนะจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วนะครับโดยอุปสรรคหลักเนี่ยคงเป็นเรื่องค่าตัวนะครับหากสามารถตกลงนะครับกันได้นะครับเอ็นคุนคูเนี่ยนะครับซึ่งรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 3 แสนล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็พร้อมย้ายมาเป็นอีก หนึ่งพลังสำคัญในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ